สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็อยู่กับชาวสวนธารโตนะครับผม ครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆไปชมสวนเช่นเคยนะครับผม นะครับ วันนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์ไปแค่นิดเดียวเองครับ แค่น้ำหมักซาวข้าวนะครับผม แล้วก็น้ำดื่มครับ ช่วงนี้ก็พักแวะทักทายเพื่อนฝูงก่อนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนภูเขานะครับ ภูเขาที่ธารโตยะลานะครับ ผมขับรถมาจากบ้าน ก็ประมาณสิบกิโลแล้วนะครับผม ผมก็เลยพักรถก่อน และแวะทักทายเพื่อนก่อนครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆชมการเกษตรของผม ช่องชาวสวนธารโต และฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดคอมเมนต์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ได้ทำคลิปดีๆ คลิปมีสาระหรือไร้สาระให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะครับ นะครับ พูดกลางไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าปกติผมจะพูดยาวีนะครับ พูดยาวีและแรงตายนะครับผม ยังไงก็ผมก็คนไทยนะครับ ไม่ใช่พม่านะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับไปเราไปสวนกัน